คืนวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โรงละคร ศูนย์ศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี บรรยากาศการประกวดมิสแกรนด์อุบลราชธานี สองพันยี่สิบสาม เพื่อเฟ้นหาตัวแทนสาวงาม ไปคว้ามงกุฎในการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม โดยมีนายสมเพชรสร้อยสะคู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดการประกวดมิสแกรนด์อุบลราชธานี สองพันยี่สิบสาม ในรอบตัดสิน นอกจากนี้ภายในงานยังมีเหล่านางงามมิสแกรนด์จากจังหวัดอื่นๆ อาทิมิสแกรนด์สระแก้ว มิสแกรนด์มหาสารคาม มิสแกรนด์ศรีสะเกษ และมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง อิซาเบลล่า เมนิน ร่วมภายในงานด้วย ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ Civilized of ศรีวนาลัย โดยมีนายพิทักษ์ชัยจิตจันทร์ เป็นผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์อุบลราชธานี สองพันยี่สิบสาม หรือ พี ดี การประกวดมิสแกรนด์อุบลราชธานี สองพันยี่สิบสาม ได้รับความร่วมมือในทุกภาคส่วน และยังเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ถือได้ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดอุบลราชธานี ในการถ่ายทอดความเป็นจังหวัดอุบลราชธานีผ่านตัวนางงาม ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว อาหาร การลงทุนโดยการนำอัตลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานี เผยแพร่สู่สายตาสังคมวงกว้าง ให้รู้จักจังหวัดอุบลราชธานีมากขึ้น ในรูปแบบที่สวยงามทันสมัย สำหรับผลการประกวดมิสแกรนด์อุบลราชธานี สองพันยี่สิบสาม ปรากฏว่าสาวงามผู้คว้ามงกุฎทองราชธานีศรีวนาลัย ในฐานะมิสแกรนด์อุบลราชธานี ได้แก่ผู้เข้าประกวด MGUB สิบ นางสาวพัชรนันท์จันเต็ม หรือแพรวพราว อายุ ยี่สิบสี่ ปี สาวงามจากนครสวรรค์ ส่วนรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ MGUB สิบสาม นางสาวอาริยาแซ่เล้า สเปรย์ อายุ สิบเก้า ปี รองชนะเลิศอันดับสอง MGUB แปด นางสาววริศราเจโด ซอฟิยะ อายุ สิบเจ็ด ปี ส่วนรางวัลพิเศษอื่นๆ ได้แก่รางวัลขวัญใจอุบลราชธานี Popular Vote MGUB สอง นางสาววิชุดาทาทองมด อายุ ยี่สิบหก ปี Best in Swimsuit รางวัลผิวสวยหน้าใส by Hawa Thailand และนางงามมิตรภาพ by Design and Developer Real Estate อุบล by Sandy สุพิชชา MGUB ห้า นางสาวกิติยาพรบัวสอน มิว อายุ ยี่สิบสาม ปี คว้าไป สาม รางวัลด้วยกัน ในส่วนของรางวัลขวัญใจมินิโมเดลได้แก่ MGUB เจ็ด นางสาวจันทริกาแจ่มจันทร์ ใบมิ้น อายุ ยี่สิบสอง ปี นายพิทักษ์ชัยจิตจันทร์ผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์อุบลราชธานี สองพันยี่สิบสาม กล่าวว่า จะดำเนินการเตรียมตัวซักซ้อมน้องแพรวพราวเพื่อเตรียมตัวเข้าประกวดในเวทีแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม ต่อไป โดยมีเป้าหมายมงกุฎแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม